สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกชาวคนรัก RC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Line YouTube Facebook เลยนะครับผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel เดี๋ยวนี้จะทำงานเฮลิคอปเตอร์ไซส์ 470 นะครับ ตัวนี้เป็นงานของค่าย Devil นะครับ ก็ ALZRC นะครับผม ตัวนี้เป็น X360 นะครับ ก็ติดตั้งกล่อง K-bar นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเซตเข้ากับวิทยุ i6X นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ไปทดสอบบินกันนะครับ นี่อันนี้ตัวลำก็ใหม่ๆเลยนะครับ ดูมอเตอร์นะครับ กริปนะครับ ชุดไฟกล่อง นะครับ โอเค ไปลุยกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ ไล่สายเซตกล่องนะครับ แล้วก็เสียบ Data Link นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ อันนี้นะครับฐานะเป็นสีเขียวก็คือ Connect เรียบร้อย คราวนี้เราก็เข้าไปเซตระบบการรับส่งสัญญาณนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้เป็นแบบ S-Bus นะครับผม ก็ ใช้ receiver เสียบที่ receiver 1 ช่องก็คุม1สาย 1 เส้นคุมทุก channel นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเซตได้เลยครับ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะ control ตัวลำไม่ได้ จะสามารถเซตได้แต่กล่องนะครับ ถ้ายังไม่เซตระบบ receiver นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ที่เหลือก็คือการเซต mechanic ที่ตัวลำ แล้วก็ตั้งค่า swash plate ตั้งค่า pitch ตั้งค่า throttle curve นะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ ก็ setting ค่าในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว เซต pitch gauge นะครับ จับ swash plate เรียบร้อยนะครับผม pitch บวกลบนะครับ swash plate ตั้งใหม่นะครับผมเพี้ยนไปประมาณไม่เยอะครับประมาณสัก 1.9 องศาประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคครับ ตั้ง swash plate เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หางนะครับ ตั้งหางให้ตรงนะครับ ตอนแรกมันค่อนข้างที่จะชนนะครับผม servo มันร้องเนาะ แล้วก็กินข้างอีกข้างหนึ่งไม่เท่ากันนะครับ ก็พยายามปรับให้เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือทดสอบบินอย่างเดียว ตัวนี้จะต้องเซตรอบเซต pitch นะครับผมเซต pitch curve เซต throttle curve ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะบินด้วยแบตเตอรี่ 3 เซลล์ อันนี้เน้น setting แบบนุ่มๆนะครับผมไม่ agility ไม่สูงนะครับผมเซตนุ่มๆ บินนุ่มๆนะครับ บินง่ายๆ พี่เจ้าของลำเน้นบินง่ายนะครับ โอเคครับ ไปลุยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแล้วนะครับผมอันนี้วิธีการเล่นนะครับเราก็เปิดรีโมทก่อนนะครับเปิดรีโมทเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับดึงสวิตช์ตัดคันเร่งลงมานะครับเพื่อ safety เผื่อว่ามือเราไปโดนคันเร่งแล้วเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มันหมุนนะครับเรา safety ไว้ก่อนนะครับดันสวิตช์คันเร่งลงมาเสร็จแล้วนะครับเสียบแบตเตอรี่พอเสียบแบตเตอรี่แล้วตัวลำจะร้องติดติด ติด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 เพราะว่าเราเล่นด้วยโจทย์ของพี่เจ้าของลำคือพี่เขามีแบต3เซลล์นะครับหลายก้อนเขาก็ไม่อยากที่จะไปซื้อ4เซลล์หรือ6เซลล์นะครับผมก็ ทำการเซตให้เหมาะกับรอบของ แบตเตอรี่3เซลล์นะครับผมเซตตัวลำเซต mechanic ทุกอย่างด้วยนะครับเพราะถ้าไม่งั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเซตค่าของแบต4เซลล์หรือ6เซลล์ก็แล้วแต่นะครับแต่เราบินด้วยแบตเตอรี่3เซลล์เนี่ยตัวลำมันจะบินไม่ค่อยขึ้นนะครับผมมันจะห้อยนะครับแล้วมันจะทำให้บินยากบินไม่สนุกอันตรายด้วยนะครับโอเคพอเราเสียบแบตเตอรี่เสร็จนะครับเรารอให้ swash plate ขยับจึ๊กๆเป็นอันใช้งานได้นะครับนี่ครับพอมันขยับจึ๊กๆแล้วเราก็ นะครับเช็คว่าการทำงาน เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่ canopy แล้วก็บินได้เลยนะครับผม สำหรับลำนี้นี่ผม test หน้าบ้านไปแล้วนะครับก็ปกติไม่มีอะไรจึงได้ กล้าใส่ canopy เพื่อ test บินนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ canopy ตัวนี้มันก็จะ ใส่ยากนิดนึงนะครับวิธีการใส่นะครับก็คือดันของเขา เข้าไปให้สุดนะครับแล้วใส่ทีละข้าง เริ่มจากข้างนี้ก่อน พอข้างนี้เข้าเสร็จแล้วก็ไปดึงอีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะแน่นหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะ save canopy ก็บินกั้งเปล่านะครับไม่ต้องใส่ canopy เป็นอันเรียบร้อย บินกันได้ นี่ครับเมื่อเราจะบินเราก็ เปิดสวิตช์นะครับคราวนี้จะสามารถที่จะหมุนได้แล้ว นะครับผมก็จะเซตเน้นบินชิวๆนุ่มๆนะครับตามโจทย์ของพี่เจ้าของลำนะครับ นะครับผมอาการก็จะนุ่มๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอเค นี่ก็เวลาจะขึ้นนะครับก็เร่ง เห็นไหมครับตอนลงก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตอนลงจะค่อยๆลง เพราะว่า set pitch นะครับ set pitch ลบฝั่งลบเอาไว้ให้ ไม่ให้ลงแบบกระโชกโฮกฮากนะครับ เหมาะกับการฝึกเล่นบินนุ่มๆง่ายๆนะครับผม ครับตอนนี้ก็มีลมนะครับ ให้เริ่มจากการฝึก hop นิ่งๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับอาการหางไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหางไม่โบกไม่ไหล นะครับลองเล่นหางดูซ้ายขวา ได้หมดปกติ โอเคเดินทางนะครับ โอเค เตรียมลงจอดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอาการ เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่นะครับ X360 นะครับผม ไซส์ 470 นะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะครับฟินแต่งสกีแต่งเบสแต่งนะครับผมเพื่อให้เป็นโทนสีเดียวกัน โอเคเรียบร้อยครับผม ใหม่คลิปนะครับผมชุดไฟ อาการก็ตามคลิปเลยครับนี่นะครับ มาเล่น RC ครับเพื่อนสวัสดีครับ ตัดคันเร่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมตัดคันเร่งเห็นไหมครับมันจะได้ไม่หมุน โอเคเรียบร้อยครับ เล่นเสร็จเราก็ถอดแบตเตอรี่นะครับ ถอด canopy แล้วก็ถอดแบตเตอรี่แค่นั้นนะครับ ผมเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเค สำหรับชุดไฟชุดนี้จริงๆมัน ได้ถึง6เซลล์เลยนะครับผม ก็เอาไว้ อนาคตนะครับ ตอนนี้พี่เจ้าของเขา มีแบตเตอรี่3เซลล์เยอะก็เริ่มจาก3เซลล์ก่อนก็ดีเพราะเป็นการฝึกเริ่มเล่นนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยขยับแบตเตอรี่ขึ้นไปนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะ4เซลล์ก็ใส่ได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ผมทดลองหมดแล้วนะครับผมทั้ง3เซลล์4เซลล์แล้วก็6เซลล์นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่บล็อกของเขานะมันเพียงพอที่จะใส่ได้โอเคแต่เลือกมิลลิแอมให้ถูกต้องเท่านั้นเองครับ เสร็จครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ